เอาละค่ะ เราไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกับพี่วีวารินทร์สัจเดวกันค่ะ พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโก้น้องพิมพ์ครับไปกันที่รัสเซียกันก่อนเลยนะครับตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยสื่อตะวันตกว่าอยู่เบื้องหลังเครื่องบินตก ที่คาซัคสถานหรือเปล่านะครับสายการบินของอาเซอร์ไบจานซึ่งตอนนี้นะครับ BBC ก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่ารัสเซียคิดว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยเป็นโดรนของยูเครนแล้วก็เลยสอยให้ร่วงลงมานะครับแต่ว่ารัสเซียนั้นก็บอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ โดยให้ยึดคำอธิบายว่าเกิดจากการเปลี่ยนเส้นทางเพราะว่าไปบินชนกับฝูงนกนะครับนี่คือเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น ในวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับก็ยังคงอยู่ในกระแสข่าวอยู่อย่างต่อเนื่องครับจนทำให้ล่าสุดนั้นรัฐบาลรัสเซียต้องออกมาเตือน เรื่องการสนับสนุนพวก conspiracy ต่างๆนะครับว่าเอ๊ะเครื่องบินโดยสารของสายการบินอาเซอร์ไบจานเที่ยวบินที่ J2 8243 ตกลงในคาซัคสถานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและฆ่าชีวิตผู้โดยสารไป 38 รายนั้น เป็นเหตุที่มีรัสเซียอยู่เบื้องหลังนะครับสาเหตุของการตกของเครื่องบินลำนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนครับแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินมาตั้งสมมติฐานว่าอาจจะถูกยิงโดยระบบป้องกันทางอากาศในสาธารณรัฐเชชเนียของรัสเซีย ขณะที่สื่อท้องถิ่นของอาเซอร์ไบจานก็รายงานโดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่รายหนึ่งนะครับว่าเครื่องบินลำนี้ตกเพราะว่ามิสไซล์ของรัสเซียครับ ดิมิทรี เปสคอฟโฆษกเครมลินหรือว่ารัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าคงจะไม่ถูกต้องนะครับที่จะไปผลักดันทฤษฎีใดๆก่อนที่การสืบสวนจะมีข้อสรุปนะครับ เที่ยวบินนี้ออกเดินทางจากกรุงบากูเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นมุ่งหน้าไปยังกรอชนีในเชชเนียนะครับพร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือ 67 คนแต่เปลี่ยนเส้นทางเพราะหมอกลงจัด โดยบินข้ามทะเลแคสเปียนไปยังสนามบินที่เมืองอักเทาทางตะวันตกของคาซัคสถานซึ่งห่างจากจุดหมายปลายทางไปทางตะวันออกถึง 450 กิโลนะครับ ซึ่งจากคลิปวิดีโอก็จะเห็นว่าเครื่องบินลำนี้นั้นโหม่งพื้นด้วยความเร็วสูงขณะอยู่ห่างจากรันเวย์สนามบินเมืองอักเทาอีกตั้ง 3 กิโล ก่อนจะถึงสนามบินนะครับแล้วก็โหม่งพื้นแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมนะครับมีผู้เสียชีวิต 38 รอดแบบปาฏิหาริย์ 29 รายนะครับ และผู้โดยสาร หนึ่งในนั้นก็บอกว่ามีความพยายามบินลงจอด2ครั้งเหนือเมืองรอสนีท่ามกลางหมอกลงจัดแต่ว่าระหว่างความพยายามครั้งที่3บางอย่างก็ระเบิด และผิวเครื่องบินบางส่วนก็หลุดออกไปนะครับนี่คือเรื่องของรัสเซียที่อยู่ในกระแสข่าวอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ รัสเซียเหมือนกันนะครับแต่ไปกันที่ฟินแลนด์นะครับสำหรับเรื่องนี้ที่ล่าสุดนั้นได้มีการ ควบคุมเรือขนน้ำมันของรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากคิดว่า อยู่เบื้องหลังการทำลายเคเบิลใต้ทะเลจนทำให้ไฟดับทั้งที่ฟินแลนด์และเอสโตเนียนะครับ ฟินแลนด์ยึดเรือบรรทุกน้ำมันในทะเลบอลติก โดยเชื่อว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้สายเคเบิลใต้ทะเลเสียหายจนระบบไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตในประเทศของพวกเขากับเอสโตเนียล่มนะครับ โดย ฟินแลนด์ยึดเรือลำหนึ่งที่กำลังขนน้ำมันของรัสเซียในทะเลบอลติกครับ เนื่องจากสงสัยว่าเป็นเหตุให้เคเบิลพลังงานใต้ทะเลที่เชื่อมต่อกับฟินแลนด์และเอสโตเนียล้มเหลวในการจ่ายไฟฟ้าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและสายอินเทอร์เน็ตเสียหาย 4 สายนะครับเรือลำนี้จดทะเบียนกับทางการของหมู่เกาะคุกซึ่งมีชื่อว่า Eagle H แล่นผ่านสายเคเบิลเชื่อมระหว่างประเทศ H-Link 2 ในวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับ โดยเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งของฟินแลนด์ก็บุกขึ้นเรือ Eagle H และยึดการควบคุมของเรือลำนี้ก่อนที่จะพามันเดินทางเข้าสู่น่านน้ำของฟินแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่ต่อไป ซีเรียกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับแม้ว่าจะเอาชนะบาชาอัลอาซาดและโค่นระบอบของบาชาอัลอาซาดไปได้แล้วนะครับแต่ล่าสุดนั้น ก็มีกลุ่มที่สนับสนุนอาซาดออกมาเคลื่อนไหวลอบโจมตีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงซีเรียจนเสียชีวิตไป 14 รายนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐบาลใหม่ซีเรียเปิดเผยว่าวันนี้ครับกลุ่มผู้สนับสนุนบาชาอัลอาซาดซึ่งยังคงหลงเหลืออยู่นะครับก็ไปลอบโจมตีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของกระทรวงมหาดไทยเสียชีวิต 14 รายบาดเจ็บ 10 ครับการโจมตีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 24 ธันวาคมใกล้กับเมืองท่าตาตุสทางตะวันตกของประเทศซึ่งเป็นฐานที่มั่นของชนกลุ่มน้อยชาวอาลาไวต์ของนาย ขั้ว เรียบร้อยนะครับ จากฟินแลนด์นะครับเราไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของ อิสราเอลกับสหรัฐในการที่จะยึดเยเมนนะครับจนล่าสุดนั้นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คือผู้อำนวยการขององค์การอนามัยโลกนะครับที่ ก็ยืนยันนะครับว่าได้ยินเสียงระเบิดขณะที่อยู่ที่สนามบินด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนที่อิสราเอลกำลังโจมตีทางอากาศใส่เยเมนนะครับ เทดรอส อัดฮานอม เกเบรเยซุสครับผู้อำนวยการ WHO บอกว่าเขากับเจ้าหน้าที่สหประชาชาติอีกหลายคนนั้นอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมนในตอนที่อิสราเอลกำลังโจมตีทางอากาศเข้าใส่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโดยกำลังจะขึ้นเครื่องบินตอนที่สนามบินกรุงซานาถูกโจมตีทางอากาศทำให้หนึ่งในลูกเรือของเครื่องบินที่พวกเขาจะโดยสารนั้นก็บาดเจ็บและมีคนในสนามบินเสียชีวิต2รายนะครับตอนนี้เป็นสงครามตัวแทนที่กำลังเกิดขึ้นในหลายจุดนะครับโดยมีอิสราเอลและสหรัฐนั้นอยู่เบื้องหลังนะครับ ซีเรีย ที่เยเมนทางสหรัฐกับอิสราเอลและตะวันตกก็ไม่ recognize ว่าเป็นประเทศแต่เรียกว่าเป็นกลุ่มกบฏฮูตีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น สงครามที่ถ้ามองในภาพใหญ่แล้วมันคือสงครามเดียวกันเลยนะครับ และขอปิดท้ายกันนะครับที่เกาหลีนะครับที่ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการเตรียมยื่นถอดถอนรักษาการประธานาธิบดีเนื่องจากปฏิเสธในการที่จะแต่งตั้ง ผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญอีก3ตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ตอนนี้มี6นะครับต้องมี9แล้วจะต้องโหวตให้ได้6เสียงในการที่จะถอดถอนยุนซอกยอลแต่ว่าคนที่ขึ้นมาเป็นรักษาการเนี่ยนะครับฮันด็อกซูเองก็เป็นพวกเดียวกันกับยุนซอกยอล ไม่ยอมแต่งตั้งขวางการแต่งตั้งศาลอีก3คนทำให้ฝ่ายค้านเตรียมยื่นยติถอดถอนรักษาการประธานาธิบดีนะครับเพิ่งจะขึ้นมาได้ไม่ถึง2สัปดาห์จะถูกถอดถอนแล้ววันนี้จะทราบนะครับว่าจะเป็นอย่างไรและมันโมฮันซิงครับอดีตนายกรัฐมนตรีอินเดียผู้ปฏิรูปเศรษฐกิจถึงแก่อสัญกรรมวานนี้นะครับเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังก่อนจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับจากทางคองเกรสก็ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบเมื่อวานนี้ด้วยวัย 92 ปีครับน้องโก้น้องพิมพ์ครับ
เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ วันจันทร์หน้ายังพบกับเราอยู่นะเรายังมาจัดรายการสดๆอยู่นะคะแต่ทีนี้ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ